Hello everyone <laughs> สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังชมนะคะที่ช่อง Channel ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราวันนี้นะคะ หลายๆคนเห็นอาจารย์ตุ๊กตามานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ หลายคนก็น่าจะเดาออกใช่ไหมคะว่าวันนี้เป็น อี พี ที่สี่นะคะ ในส่วนของโทรไปหาเพราะว่าเรายินดีความเจริญเติบโตของนักศึกษาก็คือความภาคภูมิใจของเรา แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลยอะค่ะ โดยปกติเราก็จะรีวิวสำหรับคนที่จบในคณะรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะที่สามารถจบได้ไวที่สุดภายในหนึ่งปีครึ่งสองปีครึ่งนะคะ แต่วันนี้พิเศษกว่านั้นค่ะ เราจะมาแนะนำให้รู้จักนะคะ คณะนิติศาสตร์นะคะ ที่สามารถจบได้ไวได้เช่นเดียวกันค่ะ หลักสูตรสี่ปีจบได้ภายในสามปีครึ่งนะคะ ด้วยเกรดเฉลี่ยแบบสวยๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ต้องเข้าชั้นเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการอ่านหนังสือแล้วก็วิธีเทคนิคต่างๆของคุณจีรศักดิ์ที่สามารถทำให้จบการศึกษาได้เร็วขนาดนี้มีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใครครับ
อาอาจารย์ตุ๊กตาค่ะ ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อค่ะ คุณจิรศักดิ์จำได้ไหม
อ๋อจำได้
<laughs> โอเค พอดีอาจารย์จะโทรมายินดีอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะว่าได้รับทรานสคริปต์แล้วอืมเกรดสวยจังเลยสองจุดโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวแอบดูในทรานสคริปต์ สองจุดหกศูนย์ โอ้ยจบภายในสามปีครึ่งคณะนิติศาสตร์ ทำยังไงเนี่ย ขอถามนิดนึง ทำไมเก่งจังเลยอะ
อ๋อก็อ่านอ่านตามชีทที่อาจารย์ให้มานั่นแหละครับแล้วก็ถ้าผมเป็นเทคนิคผมผมก็จะอ่านสองรอบครับแล้วก็ท่องมาตราที่ว่าผมเห็นว่าเขามีการออกสอบบ่อยผมก็จะท่องในในมาตรานั้น
โอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงปีนี้อายุเท่าไหร่
อ๋อยี่สิบสี่ครับถ้าถ้า
ยี่สิบสี่
พฤษภานี้ก็ยี่สิบสี่ครับ
โอ้โห เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือ ยี่สิบสาม อยู่ ใช่ไหมคะเพื่อนๆน่ะเลือกเรียนรัฐศาสตร์หมดเลย
ใช่ ไปแล้ว
ทำไมถึงคุณจิรศักดิ์ถึงเลือกเรียนนิติศาสตร์ล่ะคะ
อ๋อตอนแรกผมก็จะเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยครับแต่ว่าคุยคุยกับแฟนแล้วแฟนก็บอกว่าถ้าไปนิติศาสตร์มันไปได้หลากหลายกว่ารัฐศาสตร์มัน
ค่ะ อืม
มีคนใหญ่เขาจะเปิดรับนิติศาสตร์เยอะกว่าครับก็เลยเลือก
โอ้โหแชร์หน่อยว่าทำยังไงบ้าง <laughs> ถึงเรียนจบได้ไวขนาดนี้หมายถึงว่าวิธีการอ่านหนังสืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ฝึกทำฝึกอ่านตามหนังสือที่อาจารย์ให้มานั่นแหละครับผมจะ
อืม
มีเทคนิคก็คืออ่านหนังสือรอบแรกก่อนคืออ่านผ่านๆไปครับ
ค่ะ
อ่านเพื่ออ่านตาแล้วพอรอบที่สองเราจะไปลงรายละเอียดตรงส่วนที่เราแบบไม่เข้าใจจริงๆครับถ้าตรงไหนที่เราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยครับผมจะอ่านจนกว่าจะเข้าใจตรงนั้นครับ
อืม โอ
แล้ว
้
พอรอบที่สามนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดครับคือ
ค่ะ
สังเกตว่ามาตราไหนที่ออกสอบบ่อยที่สุดเราก็จะเน้นตรงมาตรานั้น แล้วก็ทำความเข้าใจกับการวินิจฉัยก็คืออ่านแนวข้อสอบเก่าๆด้วย
อืม
ดูว่าถ้าเจอ เอ่อปัญหานี้จะต้องวินิจฉัยข้อสอบยังไง ปรับกฎหมายเข้ากับ เอ่ออุทาหรณ์ยังไงอย่างเงี้ยครับ
อืมโอ้โหเก่งมากคือแล้วนี่อ่านหนังสือทุกวันไหมคะ
ก็ทุกทุกวันครับยิ่งช่วงสอบนี่ยิ่งอ่านอ่านจนแบบ ไม่มีเวลาให้แฟนเลยครับ
โอ้ยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้มีเวลาให้แฟนแล้ว <laughs> เออเดี๋ยวเพราะว่ามีเวลาให้แฟนแล้วเพราะเรียนจบแล้วอย่างเต็มภาคภูมิแล้วก็เรียนได้จบได้ไวมากๆก็ศูนย์แนะแนวต้องขอขอบพระคุณคุณจีรศักดิ์ด้วยนะคะที่เป็นความภาคภูมิใจให้กับเรา
ครับ
คือเราเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆเท่านั้นเองอาจารย์แค่มีหน้าที่แค่หาแนวข้อสอบแล้วก็วางโครงสร้างให้เท่านั้นเองแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะในการจบการศึกษาเนี่ยคือคุณจีรศักดิ์แบบว่าเก่งมากๆขอชื่นชมนะคะอาจารย์ตุ๊กตาและศูนย์แนะแนวเนี่ยคือพยายามแบบว่า เวลาที่วางแผนโครงสร้างหรือว่านักวิชาการของเราอ่ะก็จะชื่นชมคุณจีรศักดิ์ทุกครั้งเลยแล้วก็ได้ข่าวมาว่าพอพอพอสอบเสร็จแล้วนะมีการแชร์ข้อสอบของตัวเองมาด้วยใช่ไหมคะมาให้น้องๆรุ่นหลังด้วยนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะคุณจีรศักดิ์แล้วก็ขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการก่อนก่อนไปขอฝากกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่หน่อยค่ะ
ก็สู้ๆครับ
ค่ะ
ความพยายามมันไม่ยากเกินเอื้อมนะครับ เหมือนที่อาจารย์บอกครับ
อืม
ความพยายามแห่งความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหขอบ
ที่ว่ามันยังใช้ได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ
โอ้ใช่เลยเนาะไม่เคยตกยุคไม่เคยตกสมัย
ใช่
และก็ยังสามารถใช้ได้กับทุกๆคนด้วยนะคะโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับครับ
อ่าสวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยคุณจิรศักดิ์น่ารักที่สุดเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ทางศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเรามีความภาคภูมิใจมากๆแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างที่บอกเลยนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จที่นั่นมันไม่เคยความพยายามไม่เคยทรยศใครอ๋อบอกแบบนี้เลยเอาล่ะเรามา โทรคนที่สองคนถัดไปแล้วกันโอเค สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ตุ๊กตาจากศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อนะคะ
ครับ ครับ
จำได้ไหมเอ่ย <laughs> นึกว่ามิจฉาชีพไหมเนี่ยเบอร์โทร
ครับผม
<laughs> คุณกฤษชนันท์อาจารย์ถูกต้องอ่านถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้อยู่จังหวัดอะไรอะคะเนี่ย
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราทำได้ยังไงคะมีเทคนิคอะไรแชร์หน่อยได้ไหม
โอ้ผมก็อ่านหนังสือบ้าเลยอะครับอาจารย์
<laughs> อ่านหนังสือผ้าเลยใช่ไหมไม่พูดไม่คุยกับใครเลยใช่ไหมโอ้ยโอ้แล้ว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 วิธีการอ่านของของคุณกิตกฤษชนันนะคะคืออ่านแบบไหนยังไงอ่านใกล้ๆสอบที่ว่าอ่านบ้าเลยหรือว่าอ่านทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อ่านช่วงใกล้สอบด้วยครับอ่านถ้าถ้าช่วงใกล้สอบผมจะเน้นเน้นเน้นบ้าเลยครับ
โอ้ใช่ไหมโอ้โหปีนี้อายุเท่าไหร่คะขอถามนิดนึง
ปีนี้อายุยี่สิบสองครับ
โอ้โห โอ้ยแล้วเป็นทหารแล้วด้วยยศสิบเอกนะคะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอายุยี่สิบสองนี่ถ้าเกิดตามระบบก็คือจริงๆคุณก็จบตามระบบเลยใช่ไหมเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเราเรียนในมหาวิทยาลัยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นข้าราชการแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตหนึ่งขั้นแล้วนะรับราชการแล้วสองมารับปริญญาตอนอายุยี่สิบสองปีโอ้โหคุณ Amazing Thailand แล้วนึกยังไงถึงให้อาจารย์ ตุ๊กตากับศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อช่วยดูแลในเรื่องของกระบวนการเรียนนี้
อืมผมรู้สึกว่ามันมันจบอะครับ
โอ้รู้แค่รู้สึกไว้ก่อนใช่ไหมคือแค่รู้สึกคุณก็จบแล้วจบจริงๆอ่ะแล้วจบไวมากก่อนที่จะวางสายขอฝากกำลังใจให้น้องๆที่กำลังเรียนอยู่หน่อยค่ะที่แบบกำลังท้ออยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ พี่ๆก็ได้เพราะว่าบางคนอายุมากกว่าคุณตั้งเยอะ หลายคนเลย
อ๋อ ครับก็ กำลังใจก็หาได้จากแถวๆนั้นแหละครับพ่อแม่แฟน
<laughs>
แล้วก็ถ้าเราคิดว่า ถ้าคิดว่าทำได้ผมก็ว่ามันไม่มีอะไรยากเกินที่เราจะทำ
อืมโอเคโอ้เยี่ยมมากช่วยการันตีหน่อยว่าเออศูนย์แนะแนวการศึกษาของตะของเราเนี่ยอ่าช่วยช่วยช่วยคุณได้ยังไงบ้างค่ะ
อืม ก็ไว้ใจได้เลยครับเพราะว่า เขาดูแลให้จนจบจริงๆครับตั้งแต่ต้นจนจบจริง
อืม หนูเราไม่เคยเจอกันเลยเนาะเจอกันไหม
ๆก็เคยเจอตอนที่อาจารย์ไปไอ้แนะแนวที่โรงเรียนสร้างครั้งเดียวครับ
แนะแนว ครั้งเดียวเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกตอนรับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ
ครับ
<laughs> ต้องเจอกันนะนี่จะต้องเจอกันนะโอเคก็ขอบคุณคุณกิชนันท์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้อาจารย์และศูนย์แนะแนวได้มีส่วนร่วมในความสำเร็จครั้งนี้ขอบคุณจริงๆค่ะครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะสวัสดีครับ เอก็คนต่อมานะคะคนนี้ค่ะคุณสิบเอกทิคำพรแย้มระไม้นะคะคนนี้ก็จบรัฐศาสตร์บัณฑิตเนาะก็ไวมากเอ๊ะงงเหลือเกินคนแถวนี้ทำไมเขาแบบว่าเก่งกันจังเลยจบไวมากคนนี้ก็สองปีครึ่งนะคะใช้วุฒิเดิมก็คือวุฒิมหกมานะคะโอ้ยสวัสดีค่ะ
ครับจากไหนครับ
ค่ะอาจารย์ตุ๊กตาศูนย์แนะแนวครับผม
ครับ
คือคุณที่กำพรเนี่ยจบไวมากสองปีครึ่ง สองปีครึ่งเดี๋ยวถามนิดนึงมีเทคนิคในการอ่านหนังสือยังไงจ๊ะ
ก็อ่านวันละ สองชั่วโมงอะครับ
อ๋ออ่านทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อทำไมถึงเลือกศูนย์แนะแนวอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ ไม่รู้จะเรียนที่ไหนแต่ว่าพี่แนะนำมาครับ
อ๋อเดี๋ยวนิดนึง อยากให้คุณที่คำพรฝากให้กำลังใจท่านผู้ชมที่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 ได้ยินเสียงนี้แล้วก็ที่ชมคลิปนี้อยู่หรือน้องๆพี่ๆที่กำลังแบบว่าท้อใจหรือว่าอยากจะเรียนต่อหน่อยค่ะว่าอ่าเราเราจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยว่าให้เรียนจบได้ฝากให้กำลังใจหน่อยเร็ว
ก็ ฝากถึงทุกคนนะครับถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำอะไรอะถ้าเรามุ่งมั่นอะยังไงก็สำเร็จแน่นอนครับ
ค่ะ ตบมือเลยเย้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคำคมของวันนี้เลยนะคะถ้าเราตั้งใจเนาะมุ่งมั่นที่รามคำแหงนะคะตั้งใจจบทุกคนก็เหมือนอย่างเช่นคุณที่คำพรแล้วก็คือเรียนไปด้วยเนาะทำงานไปด้วยแล้วก็ทางเลือกของชีวิตเนาะคืออยู่ที่คุณเลือกเองแล้วก็เราอาจจะมีเป้าหมายเนาะที่เราตั้งไว้ส่วนวิธีการค่อยหามันเนาะเหมือนคุณที่คำพรก็หาวิธีการให้อาจารย์แล้วก็ศูนย์แนะแนวช่วยดูแลหรือบางคนอาจจะไปลงทะเบียนเรียนเองในมหาวิทยาลัยเอกชนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ศูนย์แนะแนวก็ค่าใช้จ่ายก็ถูกมากก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะคะก็ฝากคุณที่คำพรแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาโทรหาอีกคนหนึ่ง สุดหล่อของอาจารย์ คุณดนุเดช จะรับสายไหมนะ ปกติเวลาเขาโทรมาเขาจะโทรไลน์หาอาจารย์เออแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะจะโทรเบอร์โทรหาเขาละกันเขาจะคิดว่าเราเป็น มิตรหรือเปล่า มิจฉาชีพไม่ใช่ สวัสดีครับ
ครับ
ครับอาจารย์ตุ๊กตาครับจำได้ไหมครับ
อ๋อครับอาจารย์
<laughs> คุยได้ไหมเนี่ย
คุยได้ครับคุยได้
เดี๋ยวขอถามเทคนิคนิดนึงจริงๆอ่ะคือแบบเป็นคนที่ทำงานด้วยก็งานก็เยอะอยู่แล้วเนาะแล้ว
ครับ
มีวิธีการอ่านหรือว่ามีวิธีการเขาเรียกว่าเทคนิคยังไงในการทำข้อสอบหรือว่าอ่านหนังสืออะคะ
อ๋อต้องทำข้อสอบซ้ำบ่อยๆครับแล้วก็แบ่งเวลาครับในการทำงานตอนกลางวันแล้วก็อ่านหนังสือตอนคืนครับ
อืมโอ้นี่ดีมากเลยคือฝึกทำแบบทดสอบบ่อยๆเนาะเออแล้วก็อ่านหนังสือก็ไม่ต้องมีการแบ่งเวลาเนี่ยแหละแน่นอนเลยเพราะว่าบางทีเราทำงานเนาะมันติดพันต่างๆหลากหลายแต่ว่าเราก็ต้องวางมันไว้เนาะแล้วก็มาอ่านหนังสือด้วยอะไรด้วยเนาะโอ้โหสุดยอดเลยแล้วทำไมถึงไว้ใจให้ศูนย์แนวช่วยดูแลเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่ามันก็มีมาอีกหลายมหาลัยแล้วก็มีอีกหลายสถาบันที่แบบว่ามาแนะแนวการศึกษาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงเลือกที่ศูนย์แนะแนวอะคะ
ก็มีรุ่นพี่ที่จบจากที่นี่
อ๋อ
จำนวนหลายคนครับ
อ๋อ ก็คือมีรุ่นพี่จบแล้วมันก็เหมือนเป็นการการันตีให้เราด้วยอะไรอย่างนี้เนาะโอ้ขอบ
ใช่ครับ
อาจารย์ต้องขอขอบคุณคุณดนุเดชด้วยนะคะที่ให้อาจารย์ได้เป็นส่วนร่วมในครั้งนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งให้เลยอันนี้มีแผนที่จะไปทำอะไรต่อไหม ไปสอบไปอะไรต่อไหมในร้อยอะไรอย่างเงี้ย
มีครับ
มีใช่ไหมขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการเลยนะคะศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเป็นกำลังใจให้และถ้ามีสิ่งใดที่อาจารย์จะช่วยได้ก็ยินดีมากๆเลยวันนี้ลากันไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันรับพระราชทานปริญญาบัตรเลยบ๊ายบายครับสวัสดีครับ <laughs> เย้ บ๊ายบายโอ้โห น่ารักมากนะคะนักศึกษาของเราทุกๆคนเลยนะคะที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็จะมีเหมือนกันเลยคือตั้งใจมุ่งมั่นเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อนะคะฉะนั้นวันนี้ใครที่สนใจเนาะแล้วก็อยากจะศึกษาต่อเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะว่าศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อจะหลอกลวงหรือว่าศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเขาจะทิ้งเราไปไหมอาจารย์ตุ๊กตาและก็ทีมงานของศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อค่ะจะไม่มีวันปล่อยมือนักศึกษาจนกว่านักศึกษาจะสำเร็จการศึกษานี่คือปณิธานของเรานะคะเพราะว่าการเจริญเติบโตแล้วก็ความงอกงามของนักศึกษาก็คือความภาคภูมิใจของเรานั่นเองนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย